าจังวะเป็นใครวะเนี่ยมึงลูกใครเนี่ยเฮียเก่าจังวะ ลูกใครวะเฮียด่าพ่อกูเลยเหรอ ขอดูคลิปใน Discord ได้ปะ มีใครแบบอัดคลิปมาให้ลงใน Discord ผมได้ไหม ไม่ต้องแจกช่องนะครับ เนี่ยกูก็อยู่เนี่ยกดเคสไปตรงนี้เลยเลยพุ่มเลยเนี่ยพี่หลวดพี่ชาย ปั่นมะเนี่ยขอดูหน่อยดิขอดูหลักฐานหน่อยดิ นี่ไง ด่าพ่อกูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเอาดีๆกูเล่นมากูยังไม่เคยโดนด่าพ่อกูตายเลยเนี่ย โหดไปไอ้เหี้ยลูกนักเลงใส่กันแล้วแบบเนี้ย เอาด
โดนฮีอไล่โดนฮอไล่นะ
ๆดิดเหรอ NC ที่ว่าแรงเขายังไม่เคยด่ากูขนาดนี้เลยนะ เขาด่าแค่กูไอ้หน้าหมีอย่างเงี้ย หรอ ไหนดูดิ ไม่ได้ต้องอัดเป็นคลิปมาต้องอัดเป็นคลิปมา NC ด่าแรงเหรอ ไม่แต่ว่า NC มันก็ คือมันไม่ได้มัน คือต้องบอกงี้ NC เขาไม่ใช่แบบว่า คนสาธารณะแบบขนาดนั้นมันก็เลยแบบไม่ได้ออกมากลางแจ้งเข้าใจปะแต่ว่าเนี่ยคือแก๊งมันก็มีชื่อเสียงอะเข้าใจไหม มันไม่ส่งผลต่อตัวเขานะ ผมบอกก่อนนะเรื่องเนี้ย เนี่ยเหรอ
พวกไม้หนึ่ง
พี่บอลไม้หนึ่งเลยปล่อยพี่บอลไม้หนึ่ง
ไม้
เจอละ
เอาโหลโดนตลอไอ้โดน
แลนบอกว่ามึง
มันลงน้ำ
เล่นได้นะ
เหลือคน
เอาไอ้เหี้ยกูโดนปรับล้านหนึ่งอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูร้องเพลงอะไรวะ
ไอ้นี่ไงไอ้เพลงไอ้วันตายของ
เฮ้ยรถติดรถติดรถติด
มัน
ไม่แล้วที่มันร้องเพลงใส่
กูบอกอติ่งลิงติงวันนี้วันตายของเจ้ากูพูดแค่เนี้ย
เอ้ยมึงไปยั่วยกเลยอันเนี้ยไอ้สัตว์
มันแจ้งเปล่ามันแจ้งเปล่ามันแจ้งเปล่า
อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรของแม่ง
มันร้องเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลมึงเงียบก่อนไอเรียว ticket ไปเลยไม่ต้องไม่เดี๋ยวค่อย
โอเคให้เรียวจัดการไปให้เรียวจัดการไปในวอยเพิ่งนัว
เฮียตัวร้องเลยนะ
ไอสัตว์ร้องเพลงไม่ได้แล้วเป็นเฮียอะไรมึงเป็นใครอ่ะไอเฮีย
เป็นใครร้องไม่ได้เฮีย
ไอ้เฮียแค่
เราร้องเพลงมาแล้วแล้วพ่อมันตายชีวิตจริงเหรอ
ส่งมา
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไอเฮีย
เป็นใครร้องไม่ได้เฮีย
ไอ้เฮียแค่
เราร้องเพลงมาแล้วแล้วพ่อมันตายชีวิตจริงเหรอ
อุ้ย
ส่งมาจากไหน
อย่าเพิ่ง
เป็นใครร้องไม่ได้เฮีย
ไอ้เฮียแค่
เราร้องเพลงมาแล้วแล้วพ่อมันตายชีวิตจริงเหรอ
โอ้เกินไปหัวหน้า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 กูขอโหลดไว้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอหน่อยขอโหลดไว้หน่อยโอ้ยเกินไปหัวหน้าเกินไปหัวหน้าด่าพ่อกูตายชีวิตจริงเลยนะเกินไปหัวหน้าไม่มีทัวร์นะครับไม่ต้องทัวร์นะครับคือผมก็อยู่กับผมนี่แหละไม่ต้องไปทัวร์อะไรใครทั้งนั้นแหละครับอยู่ของเรานี่แหละ
ใครจะมาข่าวโคเคนอย่าเลยนะ
เกินไปหัวหน้าแค่นั้นเองเกินไปหัวหน้า <laughs> กูยังไม่ได้แจ้งเฮียเลยสัตว์ด่าพ่อกูตายเฮียพ่อกูตายชีวิตจริงด้วยโอ้โหยัดเป็ดสุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดไม่มีทัวร์ครับไม่ต้องทำทัวร์นะไม่ต้องทำทัวร์นะ
ยืนตลอดอยู่ยืนตลอดอยู่พี่
ไม่จำเป็นคือเรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีทัวร์ครับผมบอกให้ไม่จำเป็นต้องมีทัวร์อะไรทั้งนั้นนะครับอยู่ของเราดีกว่าอย่าไปอะไรอย่าไปให้ค่าเยอะครับก็ตามทรง แต่มึงกับกูเนี่ยต้องคุยกันหน่อยละเพราะมึงด่าพ่อกูตายชีวิตจริงเนี่ยว่ามึงไม่ใช่ละ มึงว่ามึงเกินไปหน่อย
แรกใกล้เออเหมือนกันพี่ตอนนี้
มึงน่าจะเกินไปหน่อยละอันเนี้ย
อยู่กับผม3 ลำนะ ครับตลอ ข่าวโอเคพี่ข่าวโอเคนอย่ามาข่าวโอเคน ตอนนี้อยู่กับผมประมาณ10เป็น10 คันได้อะตลอกับหมอ
ไอ้เหี้ยแบ็คว่าแบบ ไม่ไอ้แบ็คก็คือแบบ ว่าหนักแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนี้เขาเรียกว่ามันก็ยังอยู่ในขอบเขตของมันอ่ะมันก็ยังมีขอบเขตของมันเขาเรียกว่าไอ้แบ็คอ่ะ มันก็อาจจะเลื้อนหน่อย <laughs> แต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตของมันอ่ะแต่ไอ้เหี้ยที่ด่าพ่อกูตายเลยเหรอไอ้สัตว์ มึงด่าพ่อกูตายเลยเหรอไอ้เหี้ย
ปมเปไปเลย
ผมโดนเปิดวงแดง ยื้ออยู่ยื้อสุดหัวใจแล้วพี่ชายผม
เย็ดเป็ด แล้วพ่อกูตายแล้วยังไงวะ กูอยากรู้ เออพ่อกูตายชีวิตจริงอะทำไมวะ แล้วยังไงต่อวะ
เฮ้ยเตรียมตัวเอาเคสแจ็คด้วยนะที่ผมเกมละผมยืนนานมาก
สวยแบ็คสวยสวย
เฮ้ยวอลบัคเฮ้ยวอลบัค